ฮอตอเมริกาโน่สองที่ได้แล้วครับ กาแฟร้อนนะครับ ระวังด้วยนะครับคุณลูกค้า
นี่ฉันไม่ได้โง่นะกาแฟร้อนมันก็ต้องร้อนสิเสิร์ฟเสร็จแล้วก็รีบไปไปฉันจะได้คุยกับคู่เดทของฉันต่อ
ครับครับ ขอโทษด้วยนะครับคุณลูกค้า
ไม่เห็นคุณต้องใจร้อนขนาดนั้นเลยนี่คะ
เรื่องนั้นช่างมันเลยครับเรามาต่อเรื่องของเราดีกว่าสรุปคุณลูกหมูทำงานอะไรหรอ
ฉันเปิดร้านขายอาหารนะคะ แล้วคุณล่ะคะ
ผมทำธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับพวกอสังหาริมทรัพย์รายได้เดือนเดือนหนึ่งก็หลักแสนมีหน้ามีตาในสังคมครับ
อ๋อ ค่ะ คุณทำงานดีกว่าฉัน จะคิดว่าฉันมาเกาะคุณกินหรือเปล่าคะเนี่ย
นี่คุณลูกหมูถ้าเราจะตกลงคบกันเป็นแฟนเราก็ต้องเข้าใจซึ่งกันและกันสิครับถ้าเราจะตกลงคบกันเป็นแฟนเราก็ต้องเข้าใจซึ่งกันและกันสิครับผมรู้คุณไม่ทำแบบนั้นหรอก
อืม ก็จริงค่ะ งั้นเพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่าย มื้อแรกของการออกเดท ฉันขอเป็นเจ้ามือเลี้ยงข้าวคุณที่ร้านของฉันนะคะ
ถ้ามาเป็นความต้องการของคุณลูกหมูผมก็ไม่ขัดครับแต่ผมขอเป็น แอล เค ที Restaurant แทนได้ไหมครับ
คะ
ก็ร้านนั้นทั้งหรูทั้งอาหารอร่อยถ้าการเดทครั้งแรกของเราได้ไปเดทกันที่นั่นคงจะฟินมากเลยนะครับนะครับคุณลูกหมูอย่าคิดเยอะเลยคุณจะได้ริมรสชาติอาหารที่ทั้งแพงทั้งหรูหายากนะครับโอกาสแบบนี้
ก็ได้ค่ะ งั้นวันเสาร์ตอนเย็นเจอกันที่ร้านนะคะ
ครับเราเจอกันนะครับ
เอะป่านนี้แล้วยังไม่มาอีกเหรอ
โอ้
นี่เหรอคะคุณแม่ แอล เค ที Restaurant ที่ renovate ใหม่หรูกว่าเดิมเป็นสิบเท่า
นี่แหละลูกร้านนี้แหละ
คุณแม่ฝนอย่ามัวตื่นเต้นกันอยู่เลยไปนั่งกันเลยครับ
เออ ปีเตอร์คะ ลูกหมูคิดว่าการเดทจะมีแค่เราสองคนแบบสองต่อสอง
แค่สองคนก็ไม่สนุกนะสินี่คุณแม่ผมส่วนนี่ฝนน้องสาวของผมเขาต้องอยู่บ้านกันตามลำพังคุณจะให้ผมปล่อยเขาไว้เหรอ
ใจดำจัง
จริง ฉันเป็นถึงว่าที่แม่ผัวเธอเลยนะ
เออ ไม่ใช่นะคะ หนูแค่ถามเฉยๆ ไม่คิดว่าปีเตอร์เขาจะ
เอาหน้าเอาหน้าคุณควรรู้ไว้นะลูกหมูว่าผมเป็นคนรักครอบครัวมากผมทิ้งพวกเขาไว้ข้างหลังไม่ได้หรอกคุณเข้าใจผมใช่ไหม
ก็ได้ค่ะ อยู่กินมื้อเย็นด้วยกันก็ได้
เชิญนั่งก่อนครับคุณแม่ไปฝน
โธ่เป็นแค่แม่ค้าขายข้าวแกงทำเป็นเรื่องมาก
จริงค่ะคุณแม่ แม่ค้าขายข้าวแกงเดี๋ยวนี้เหิมเกิมมากเลยนะคะ
เออหนูเปิดร้านอาหารค่ะ ไม่ใช่แม่ค้าข้าวแกง
มันก็เหมือนกันนั่นแหละ แม่ค้าเหมือนกัน จริงไหมคะคุณแม่
จริงลูกพูดอีกก็ถูกอีก
ผมว่าเราสั่งอาหารกันเลยดีกว่า ผมหิวแล้ว เด็กเสิร์ฟสั่งอาหารหน่อย
ค่ะคุณลูกค้า รับอะไรดีคะคุณลูกค้า
ลูกหมู คุณอยากทานอะไรเป็นพิเศษไหม
ฉันกินอะไรก็ได้ค่ะ ง่ายๆเลย
อะไรก็ได้ ตอบแบบนี้สงสัยจะสั่งอาหารหรูไม่เป็น แต่ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวฉันสั่งให้เอง จะได้ไม่ต้องเคอะเขินว่าสั่งผิดหรือสั่งถูก
อุ๊ยคุณแม่ ถ้าคุณแม่สั่งอาหารให้พี่เขา พี่เขาจะทานเป็นเหรอคะ อาหารแพงๆแบบนี้อะค่ะ
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่มาร้านอาหารหรูทั้งที แม่ไม่ยอมกินอาหารราคาถูกๆแน่ ถ้าเขากินไม่ได้ก็ให้เขากินพวกผักรองจาน หรือผักโรยหน้าอาหารแทน
โอเคค่ะคุณแม่ งั้นก็สั่งเลยดีกว่าค่ะ
สั่งเลยครับคุณแม่
ฉันเอาไก่งวงซันตาคลอสอบซอสหนึ่ง ปลาทอดสามพันรสหนึ่ง ข้าวเปล่าอีกหนึ่งโถ
อ๋อ แล้วก็เอาพวกออเดิร์ฟขนมกรุบกรอบมาด้วยนะจ๊ะ เอะแล้วเครื่องดื่มจะเอาอะไรดีนะ ว่าไงพี่เตอร์
เอาเป็นไวน์องุ่นหมัก ห้าสิบ ปีที่ใต้ทะเลอันดามันที่มันขวดละเจ็ดแสนห้าหมื่นขวดหนึ่งแล้วกัน
ไม่แพงไปหรอคะคุณ
ไม่แพงไปหรอกลูกหมูไวน์ราคาแค่นี้ขนได้แค่คุณไม่ร่วงหรอก
เอ๊ะ หรือว่าร่วง ฝนก้มดูสิลูกว่ามีหรือเปล่า
หนูยังไม่เห็นนะคะคุณแม่
ลูกหมูเรามาเดทกันทั้งที enjoy เถอะนะ อย่าเอาเรื่องราคามาทำให้งานกร่อยเลย จะคบกับผมต้องใจถึงพึ่งได้
ก็ได้ค่ะ เอามาก็ได้
รับนะคะ เอ่อคุณลูกค้ารับอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
เอาเอาเอา เอาผัดผักบุ้งไฟแดงอบเปลวทองคำหนึ่งที่
แล้วก็เอากะหล่ำปีทอดน้ำปลาจานละห้าพันมาด้วย
ได้ค่ะ
ผัดผักบุ้ง กะหล่ำปลีทอดน้ำปลา
หูยอาหารน่ากินทั้งนั้นเลยลูก
ถ้าน่ากินก็กินเลยสิครับคุณแม่ไม่ต้องรอแล้ว
งั้นฝนไม่เกรงใจแล้วนะพี่ปีเตอร์ หูยไก่ของโปรด หืม
งั้นแม่ขอปลาทอดแล้วกัน เอาปลาไหมลูก
ก็ดีครับคุณแม่
เอาเลยลูกกินเยอะๆนะ
ขอบคุณครับคุณแม่ อืม อืม อืม
อืม ปีเตอร์ตักข้าวเพิ่มให้แม่ด้วยลูก
ครับครับ
ให้ฝนด้วยนะพี่เตอร์
ได้เลย อ่ะพอไหมฝน
เอาอีกเอาอีก พอแล้วพี่เตอร์พอแล้ว
เอ้าลูกหมู ไม่กินเหรอ หมูมองอะไรอยู่นี่ถ้าไม่กินผมกินนะ
เออ คุณกินเลยค่ะ
ตามใจช้าหมดอดไม่รู้ด้วยนะจะหาว่าผมไม่เตือนไม่ได้
กินเลยลูกไม่ต้องไปสนใจเอาให้อิ่มท้องเราพอ
ไก่อร่อยมากเลยพี่ปีเตอร์ลองชิมดู
หืม thank you น้องรัก
นี่น้ำจิ้ม
อืม
หืม ตั้งแต่พี่ปีเตอร์ไม่ได้งานมาเกือบปีเราก็เพิ่งมาได้กินของดีวันนี้นะคะคุณแม่
ใช่ลูกวาสนาปากพวกเราจริงๆ
อืม อืม กินเยอะๆเลยนะฝนคุณแม่เอาให้คุ้ม
อิ่มไหมลูก
อิ่มมากเลยค่ะคุณแม่
ปีเตอร์ล่ะอิ่มไหมลูก
อิ่มครับ อิ่มสุดๆไปเลย
ปีเตอร์คะ ค่าอาหารมื้อนี้เราหารกันได้ไหมคะ พอดี ฉันไม่คิดว่าจะสั่งกันเยอะขนาดนี้ค่ะ
อ้าวลูกหมู นี่เธอผิดคำพูดเหรอไหนเธอบอกว่าเธอจะเป็นคนเลี้ยงไง
แต่วันนั้นคุณไม่ได้บอกนี่คะว่าคุณจะเอาแม่กับน้องมาด้วย ถ้ามากันแค่สองคนก็คงไม่แพงขนาดนี้
หืมมันจี๊ดได้ยินแล้วมันจี๊ดนี่เธอหาว่าพวกฉันตะกะมากินอาหารเยอะงั้นเหรอหืมนิสัยเสีย
จริง เธอพูดแบบนี้ได้ยังไง ฉันกับคุณแม่กินกันเหมือนแมวดม ถ้ามันจะแพงก็แพงเพราะเธอนั่นแหละ
จะเป็นเพราะฉันคนเดียวได้ยังไงคะ
ไม่ต้องอยากได้คำตอบหรอกลูกหมู เธอพูดแล้วยังไงเธอก็ต้องจ่าย หัดรักษาคำพูดหน่อย
แม่ว่ามันไม่มีเงินจริงๆเหรอลูก ที่มันมาเดทกับหนูเพราะมันหวังจะมาเกาะหนู
ฝนเห็นด้วยค่ะพี่ปีเตอร์ ผู้หญิงแบบนี้ฝนดูออกค่ะหลายจริงๆ อย่าคิดนะว่าในชีวิตนี้เธอจะได้มาเป็นพี่สะใภ้ฉัน
อะไรกันเนี่ย ฉันงงไปหมดแล้วนะ ปีเตอร์คะ ฉันมาเดทกับคู่เดทแต่ต้องมาเจออะไรก็ไม่รู้เนี่ยเหรอคะ
ลูกหมู วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่เธอจะได้เจอหน้าฉัน เพราะหลังจากที่เธอจ่ายค่าอาหาร พรุ่งนี้เราจะไม่รู้จักกันอีก
ดีลูกตัดหางมันไปเลย
เจ๋งมากพี่ปีเตอร์สะใจฝนสุด
ฉันว่าไม่ต้องรอให้ถึงพรุ่งนี้หรอก เพราะนับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป เราไม่รู้จักกันอ้อค่าอาหารก็หารตามที่มากันนะ สี่คน
โอ้ยพวกฉันน่ะมีปัญญาจ่ายอยู่แล้ว ว่าแต่เธอเถอะจะเอาเงินที่ไหนมาจ่าย
ๆฝนว่ามันต้องไปขอเขาล้างจานแล้วมั้งคะคุณแม่
แบบนั้นก็น่าสงสารเลยนะฝน
ค่าอาหารทั้งหมดมาแล้วนะคะ
ว่ามาเลยเด็กเสิร์ฟราคาอาหารทั้งหมดกี่บาท
ค่าอาหารรวมค่าเหมาห้องทั้งหมดหนึ่งล้านสองแสนบาทค่ะ
ล้านสอง จริงด้วยอ่ะ
ล้านสองถ้าหารสี่ก็จะตกคนละสามแสนครอบครัวนายสามคนก็เป็นยอดเก้าแสน
แม่จะเป็นลมคุณแม่ครับคุณแม่คุณแม่เงินเยอะขนาดนั้นเราจะไปหาจากไหนมาจ่ายนะครับพี่ฝนเราจะทำไงกันดีอ่ะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าแต่เธอเถอะมีปัญญาจ่ายจริงๆเหรอ
เด็กเสิร์ฟ ลงบัญชีลูกหมูไว้นะ
ได้ค่ะ ไม่มีปัญหา
นี่ไง ฉันมีปัญญาจ่ายแล้ว ขอตัวนะ บาย โชคดีนะ
ของพวกฉันก็ติดไว้ก่อนนะลงบัญชีฉันไว้
ทางร้านไม่มีนโยบายให้ลูกค้าลงบัญชีไว้นะคะ
แล้วทำไมผู้หญิงคนนั้นยังลงบัญชีไม่ได้เลยอ่ะ
นั่นสิ อย่ามาสองมาตรฐานนะ
ก็นั่นคุณลูกหมูเจ้าของร้านนี้นี่คะเขาจะลงไว้สักกี่ล้านบาทเขาก็ลงได้ค่ะ
เจ้าของร้าน
คุณแม่ครับ ที่เขาบอกว่าเปิดร้านอาหารที่แท้คือร้านนี้เหรอครับ
ก็ใช่นะสิลูก แม่คิดว่าเป็นแม่ค้าขายข้าวแกงข้างทางซะอีก แบบนี้ไม่ต้องหลอกให้เมียรวยเลยสิคุณแม่
โอ้ยอย่ามาห่วงเรื่องเมียรวยเลยฝน ห่วงเรื่องค่าอาหารที่ต้องจ่ายตอนนี้ก่อน
เสียดายจัง เสียดายจัง
ยกชัย สวัสดีค่ะ หยกพัชยาพุ่มขุน หรือที่กองเรียกว่าหยกชัย <coughs> หยกไม่ใช่กระเทยนะคะ แต่หยกเป็นผู้หญิงค่ะ อายุ ยี่สิบสี่ ปี เป็นคนใต้จังหวัดพังงา <laughs> หลักๆก็จะรับบทเป็นนางร้ายค่ะ ประจำอยู่ที่ช่อง ซี วี เอ็ม Lovely Kids วีคิดสมาย ฝากติดตามด้วยนะคะ